เริ่มได้แล้วล่ะค่ะจั๊กจั่นควงว่าที่สามีถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเห็นแค่นี้เนี่ยออร่าจับมากเลยนะคะ หลังจากที่นักแสดงสาวจั๊กจั่น นคำสิริออกมาประกาศข่าวดีว่าจะเข้าพิธีวิวาห์กับหวานใจอย่างเควัฒนา ที่มีแผนวิวาห์ในช่วง 28 พฤษภาคมนี้ จู่ๆก็โพสต์แปลกๆจนหลายคนจับตามองเป็นพิเศษแล้วค่ะว่า เรื่องราวนี้เป็นอย่างไร รักร้าวก่อนแต่งจริงหรือไม่ ล่าสุด1 มีนาคมเธอออกมาโพสต์สยบข่าวรักร้าวค่ะ มีการควงว่าที่สามีไปถ่ายพรีเวดดิ้งพร้อมเผยภาพเตรียมความพร้อมกับการเป็นเจ้าสาวแล้ว โดยโพสต์นั้นก็ระบุเอาไว้ให้เห็นว่าพรีเวดดิ้งเริ่มเอาแล้วล่ะค่ะงานนี้คงต้องรอติดตามชม ความสวยความหล่อของออร่าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันสักหน่อยล่ะ